พระพุทธเจ้าตีราคาไว้เลย คนไหนที่ไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีชาตินี้ชาติหน้าชาติก่อนมี ท่านตีราคาไว้ว่านัตถิปาปังอกริยัง ไม่ทำบาปทำชั่วไม่มีแน่นอน วิสัทธะปะระโรโก ผู้ใดปล่อยปละละเลยต่อโลกหน้าเชื่อว่ามันไม่มีเสียแล้ว วิสัทธะสมาจาโร เขาจะปล่อยการกระทำตามใจของเขาปล่อยมารยาทเขาจะทำอะไรเขาจะรับแต่ชอบแต่ไม่รับผิด การกระทำตนเองให้คนอื่นเดือดร้อนวุ่นวายไม่สนใจที่จะรับผิด จะรับเอาตั้งแต่ความชอบใจพอใจของตนเอง คนชนิดนี้มีมากเท่าไหร่โลกก็เป็นนรกขึ้นมากเท่านั้น ทีนี้เมื่อเขาไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีวิสัทธะปะระโรโก ปล่อยปะระละเลยโลกหน้าเสียแล้ว วิสัทธะสมาจาโร วิตินะสมาจาโร เขาจะปล่อยมารยาทเขาจะก้าวล่วงความรับผิดชอบ นัตถิปาปังอักริยัง เขาจะไม่ทำบาปไม่ทำชั่วไม่มี ถ้าเขาไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีไม่เชื่อว่าชาติก่อนชาติหน้ามี กายสะเพทังปรมมรณาทุกขติงโรกังอุปชติ เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ตายแล้ว แน่นอนเขาจะไปสู่ทุกขติ ตรงนี้สำคัญเอามากๆ พี่น้องทั้งหลาย ความจริงอันหนึ่งใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ว่ามันมีหรือไม่มีก็ตามชีวิตหลังจากตายแล้ว แต่สิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบและเผชิญหน้าอยู่ คือชีวิตเป็นๆในขณะนี้ เดี๋ยวนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อมันด้วยมันสมองและมือสองข้าง วันนี้มีแน่นอน แต่เมื่อวานนี้ก็มี ใครจะปฏิเสธว่าเมื่อวานไม่มี แต่ไม่สามารถเอาเมื่อวานมาวางไว้เฉพาะหน้าวันนี้ได้ พรุ่งนี้ก็มี แม้ว่าเรายังไม่เห็น วันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าคือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน